รอบรู้เรื่องยาและสุขภาพกับร้านประกายเภสัช
คุณผู้ฟังคะอาการท้องเสียเป็นอาการที่พบได้บ่อยซึ่งสร้างความรำคาญใจให้กับหลายๆคน ผู้ที่มีอาการท้องเสียควรดื่มน้ำผงเกลือแร่ ORS เพื่อทดแทนการเสียน้ำและเกลือแร่ค่ะ แต่ผู้ป่วยหลายคนใจร้อนหายาแก้ท้องเสียชนิดหยุดถ่ายมาใช้ เนื่องจากจะทำให้หยุดถ่ายได้เร็ว เพราะมีกลไกหยุดการเคลื่อนไหวของลำไส้ ซึ่งอาจส่งผลเสียได้โดยเฉพาะเมื่อท้องเสียนั้นเกิดจากการติดเชื้อ เพราะโดยปกติร่างกายจะพยายามขับเชื้อโรคออกจากร่างกายโดยการเพิ่มการบีบตัวหรือเพิ่มการเคลื่อนไหวของลำไส้ แต่เมื่อทานยาที่หยุดการเคลื่อนไหวของลำไส้จะทำให้ไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคออกไปได้ อีกทั้งเชื้อโรคจะยิ่งแบ่งตัวเจริญเติบโตและเพิ่มจำนวนมากขึ้นทำให้เมื่อหมดฤทธิ์ยาหยุดถ่ายจะมีอาการท้องเสียอย่างรุนแรงมาก ดังนั้นค่ะ เมื่อเกิดอาการท้องเสียแล้วไม่แน่ใจว่ามีการติดเชื้อหรือไม่ ควรบรรเทาอาการด้วยผงเกลือแร่ ORS หรืออาจใช้ยาเม็ดถ่านก่อน อีกทั้งควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ย่อยง่าย เช่น ข้าวต้ม หากยังไม่ดีขึ้น อาจปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรชุมชนใกล้บ้าน เพื่อรับยาฆ่าเชื้อต่อนะคะ
เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าใช้ยาเท่าที่จำเป็น จากร้านยาประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร